สวัสดีค่ะ สวัสดี PFC ทุกคนนะคะ เมสุงค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ มาในคลิปนี้นะคะ น้องหอมจะมาทำคลิปนะคะ รีแอคชั่น นะคะเกี่ยวกับการโฆษณาของเมืองไทยอีกแล้วนะคะ น้องหอมก็ไม่แน่ใจว่ามันคือโฆษณาอะไรแน่ๆนะคะ แต่มีอยู่ 2 คลิปนะคะ ในวันนี้ที่น้องหอมจะมาให้พี่ทุกคนได้ชมกันนะคะ บอกเลยว่าเป็นคลิปที่น้องหอมไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าพี่ๆทุกคนเคยเห็นกันบ้างไหมนะคะ เพราะว่ามีอยู่ 2 คลิปนะคะ หัวข้อชื่อคลิปนะคะ คลิปหนึ่งก็คือมีชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ดีครับนะคะ และอีกคลิปหนึ่งคือศึกแม่ย่านางนั่นเองนะคะ น้องหอมก็ไม่เข้าใจว่าแม่ย่านางแปลว่าอะไรนะคะ หรือว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางหรือเปล่านะคะ หรือว่า บางคนเนาะคือขับรถไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยก็ชอบซื้อของศักดิ์สิทธิ์หรือว่าซื้อของต่างๆนานาใส่หน้ารถบ้างหลังรถบ้างอะไรเงี้ย น้องหอมก็ไม่รู้ไม่เข้าใจว่าเขาซื้อทำไมและมันอะไรยังไงเงี้ยแต่ในคลิปนี้ เขาก็แบบโฆษณาอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะพี่ทุกคนต้องลองดูเองนะคะว่าแปลว่าอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยศึกแม่ย่านางนี่คือจะเกี่ยวกับพวงมาลัยที่เขาซื้อแล้วห้อยกันหน้ารถหรือเปล่านะคะน้องหอมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าน้องอีกอย่างหนึ่งน้องหอมไม่ใช่คนไทยอยู่แล้วนะน้องหอมก็ไม่รู้ว่าคำว่าแม่ย่านางแปลว่าเป็นผีอะไรหรือเปล่าหรือว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางหรืออะไรเงี้ยน้องหอมไม่แน่ใจนะคะพี่ทุกคนแล้วก็น้องหอมก็ไม่รู้ว่าโฆษณานี้มันคือโฆษณาอะไรเพราะว่าที่ผ่านๆมาเราดูนะคะเราดู โฆษณาต่างๆเราก็จะเข้าใจว่าเขาโฆษณาขายสินค้าของเขาแต่ในคลิปนี้น้องหอมไม่รู้เลยจริงๆว่ามันคือโฆษณาอะไรกันแน่นะคะแต่คือเท่าที่รู้ๆคือมันเป็นโฆษณาไทยแค่นั้นแหละนะคะพี่ทุกคนเนาะโอเคตอนนี้น้องหอมอาจจะไม่พูดมากแล้วเพราะว่าไม่รู้ข้อมูลมากมายนะคะก็เดี๋ยวพี่ทุกคนลองไปชมคลิปดูเอาละกันนะคะว่ามันคือโฆษณาอะไรกันแน่ๆนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะไปกันค่ะ โอเคมาแล้วนะคะเริ่มแรกกันแล้วนะคะ เริ่มมาก็ชนเลยนะคะ
เชี่ย กูรอดมาได้ไงวะเนี่ย
สภาพกู
โฆษณาโคตรแสดงเก่งเลยนะคะโฆษณาอย่างเก่งเลยอ่ะ
ไม่น่ารอดกว่ามึงอีก
เอ็งรอดได้เพราะข้า
เอ็งรอดได้เพราะข้า
เฮ้ย ใครเนี่ย
กูนั่งข้างมึงทุกวันมึงยังจำกูไม่ได้
มึงย่าบายัน
นี่ย่านาง
มึงย่าบายัน
ยันพ่อง
แม่ยานางโชว์พิสูจน์ไหนเป็นแม่ยานางจริงพิสูจน์เลย เฮ้ยนส5468กรุงเทพมหานคร เฮ้ย วัยรุ่นก่อการรัก นั่นสติ๊กเกอร์หลังรถโอ้เป๊ะเลยว่าจะปะท้าหายศักดิ์สิทธิ์ครับศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์โอ้ย
นี่ ทีหลังจะติดติ๊กเกอร์อะไรนึกถึงกูด้วย
ครับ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 
เอามาอีกองค์นึงละ
ใครอ่ะ มาด้วยกันเหรอ
ฤาษีไง ตัวจริงนะจ๊ะ
ตัวจริงนะจ๊ะ
พิสูจน์สิ
มึงเช็คดู การชนรถของมึงนะยังอยู่ที่ขาอยู่เลยเนี่ย
โอ้ย องค์หน้ารถโอ้ยคุ้มแล้วเช่าเข้ามา โอ้ยศักดิ์สิทธิ์ครับศักดิ์สิทธิ์ ผ้ายันจริงๆด้วย
ถ้าไม่มีกูนะ ประตูหน้าต่างกระจกมองข้างกระทะล้อหม้อน้ำมึงเนี่ยแย่กว่านี้
ไม่มีพวกกูมึงตายหาแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห โอ้ อ้าวแล้ว นี่ใครครับเนี่ย
ก็ประหลัดขิกไงเพื่อน
ทำไมประหลัดขิกเป็นผู้หญิงอะ
ยุคนี้มัน gender fluid เว้ยเป็นพวก toxic masculinity เหรอ
ผมแฮชแท็กเพศเท่าเทียม
คือนายคิดว่าเราขลังแล้วจะขับไงก็ได้เหรอ ถ้าเบรกนายอะไม่แล้วนะเพื่อนดูแลรถหน่อย
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากที่ปกปักรักษาคุ้มครองอ้าวแล้วไอ้เหล็กไหลผมไม่มาด้วยเหรอ
เหล็กไหลของมึง ปลอม
นี่ถอดไปถึงวรจักรเลยนะเนี่ยเขาบอกเนื้อแท้เกรด A 89 บาทเขาให้มา
89 บาทซื้อที่อะไรได้วะ
อยู่กันครบเลยนะครับเนี่ย
มึงไม่เกี่ยว
เออใช่สิบูลลี่กันกูมันก็แค่ดอกไม้20 บาท
เคสนี้พวกเราทุกคนทำได้ดีมาก ลูกช้างของเราปลอดภัย Good job Excellence ขอขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่าน
เย้
ช่วยกันช่วยกันเย้
มึงไม่เกี่ยว
เคยสงสัยไหมครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคนแล้วใคร คุ้มครองรถ
จริงนะคะแล้วใครคุ้มครองรถ
ประกันไงครับ เพราะแม่ย่านางเนี่ยท่านจ่ายค่าซ่อมรถให้มนุษย์ไม่ได้นะฮะ หรือเหล็กไหล ก็จ่ายค่ารักษาให้คู่กรณีไม่ได้เช่นกัน
แต่กูก็ต้องจ่ายเองแล้วเนี่ย
จะฤาษี ผ้ายัน หรือปลัดขิกท่านก็มาเคาะประตูข้างและทำสีรถใหม่ให้คุณไม่ได้เหมือนกัน
ท่านอยู่ไหน กูเบิกได้ไหมเนี่ย
เรารู้ว่าคุณนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะทำให้คุณอุ่นใจ แต่ประกัน จะทำให้คุณวางใจ ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจะมีคนดูแลอย่างทั่วถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะอยู่ตรงหน้า แต่ประกัน จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ
โอ้โหนะคะในคลิปนี้เราก็ชมกันจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ทุกคนไม่อยากเชื่อว่าคลิปนี้จะเป็นโฆษณาประกันชีวิตนะคะก็คือประกันคนประกันรถ หรือว่าประกันรถอ๋อประกันรถเออใช่ประกันรถนะคะพูดผิดไป บอกเลยว่า ดูแล้วมันโอ้โหสุดยอดอะไม่อยากเชื่อว่าไทยนะคะจะทำโฆษณาแบบอย่างนี้ออกมาเนาะตอนแรกน้องหอมก็ไม่เข้าใจว่าคือโฆษณาอะไรกันแน่ๆทำไมต้องแบบแต่งตัวแต่งกายเหมือนแบบ ยังไงอะเหมือน อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนนางไม้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าชุดไทยอะไรเงี้ยก็ไม่เข้าใจว่าอะไรคือโฆษณาอะไรกันแน่อะไรเงี้ยที่จริงก็คือเป็น โฆษณาประกันของรถเนาะคืออันเนี้ยทุกคนโฆษณานี้เขาก็อยากจะบ่งบอกให้ทุกคนที่ขับรถจักรยานยนต์หรือจักรยานยนต์หรือว่ามอไซค์รถยนต์อะไรพวกนี้ก็อยากจะทำประกันรถไว้อยากให้ทำประกันรถไว้เวลามีอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้ก็จะได้อุ่นใจจะได้ไว้วางใจว่ามี พอเกิดอุบัติเหตุแล้วจะได้แบบมีคน ดูแลอย่างทั่วถึงช่วงหลังอะไรประมาณนี้หรือเปล่าเนาะอย่างที่ในคลิปบอกนั่นแหละนะคะน้องหอมก็อาจจะรู้ไม่เท่าทั้งหมดนะคะบอกเลยว่าคลิปนี้ครั้งแรกในชีวิตที่ได้เห็นนะคะแล้วก็ดูแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหสุดยอดจริงๆนะคะโฆษณาไทยนะคะไม่อยากเชื่อว่าแค่โฆษณาประกันต้องลงทุนกันขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยนะคะโอเคนะคะยังมีอีกหนึ่งคลิปนะคะคือเป็นเรื่องของศึกแม่ย่านางนี่แหละแต่อันนี้ก็ไม่รู้ว่าคือโฆษณาอะไรแต่มันก็คือเป็นโฆษณาที่แบบศึกแม่ย่านางของศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมาพูดคุยกันเหมือนแบบในคลิปที่แล้วแหละแต่ไม่รู้ว่าคือโฆษณาอะไรเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันนะคะว่ามันเป็นโฆษณาอะไรกันแน่ๆนะคะโอเคไปกันเลยนะคะว่ามันคือโฆษณาอะไร <laughs> มาแล้วนะคะ
อะไรวะ อ๋อ มอไซค์ชน ชิบหายแล้ว
มอไซค์ชน
<sighs> กูอีกแล้ว
อุ้ยอีกแล้วคนเดิมเหรอ
สู้ๆนะพี่
อืม
สู้ๆบอกให้เขาสู้
เฮ้ย มึงขับมอเตอร์ไซค์ภาษาเลยวะ แล้วจอดนี่ยังมาชนได้
ๆอ๋อ
เอ้าแล้วป้ามาจอดอะไรตรงนี้มืดๆแล้วใครจอด
กูไม่ได้จอด แล้วมึงเป็นใคร
แม่ย่านางมอไซค์ไงทำได้
มอเตอร์ไซค์มีแม่ยานางด้วยเหรอวะ
พวกแม่ย่านาง boomer
อ๋อศึกแม่ย่านาง
คือป้าคะทุกอย่างที่เป็นยานพาหนะมันก็มีแม่ย่านางหมดอะค่ะจักรยานก็มีบิ๊กไบค์ก็มี
แล้วเรือดำน้ำล่ะ
มี
ยานอวกาศล่ะ
แม่ย่านางรถพยาบาลอยู่ไหน
คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือลูกช้างป้าเนี่ยมาจอดเหี้ยอะไรตรงนี้
ทำไมจะจอดไม่ได้ เขาจอดกันเยอะแยะไป ทำไมลูกช้างกูจะจอดไม่ได้
คือมันผิดกฎหมายอะป้าต้องไปจอดที่ไหล่ทางเนี่ยแหละจอดทนโร่อยู่ข้างถนนไฟก็ไม่เปิดไฟฉุกเฉินก็ไม่เปิดกลวยเกยอะไรก็ไม่ตั้ง แล้วบางคนในช่วยเหี้ยอะไรได้บ้าง
นี่เชกูวาร่า นักปฏิวัติอาร์เจนตินาผู้ไม่มีวันตายนะเว้ย
เชกูเวราตายวันที่ 9 ตุลาคม ในปี 1967
มันไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือรูปดาราเคยใช้มาแล้ว
อ๋อไม่ใช่ประเด็นอีกแล้ว
แต่มันไม่ work
ไอ้สัตว์นั่นก็ไม่ใช่ประเด็น
ประเด็นของกูก็คือว่าทำไมมึงไม่ติดแผ่นสติกเกอร์สะท้อนแสง
อ๋อ
กลัวรถพยาบาลไม่ได้รถตำรวจ
โอ้เดี๋ยวใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็น โอ้อย่าเพิ่งขยับตัวนะครับเอาเงี้ยรอตรงนี้นะเดี๋ยวผมมานะครับครับครับผมครับผม
อ่ะยังไงเราสองคน
คุณแม่ย่านางตำรวจมาก็ดีแล้วค่ะช่วยหน่อยเนี่ยดูสิ
เฮ้ยมอไซค์แม่ย่านางด้วยเหรอ
กูต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเลยปะเนี่ย
นะ
ติดสินบนเจ้าที่อะเราอะ
เปล่าอวดมาลายเฉยๆว่าของกูสวยไหม
โหจอดรถแบบนี้ไงก็ผิดอะ
เก่งจังนะกับกูเนี่ยตรงนี้ก็จอดไม่ได้ตรงนั้นก็จอดไม่ได้แล้วมึงจะมีป้ายง่วงจอดพักทำไมวะ
ง่วงก็ไปจอดนอนที่จุดพักรถดิ
จุดพักรถบรรทุกอะทั่วประเทศอะมีแค่17จุด ปั๊มก็จอดได้บ้างไม่ให้จอดบ้างแล้วเวลาง่วงนอนไม่ใช่กูไปจอดไหน
ก็จริง
10 ล้อ ขับเร็วก็บอกว่าอันตราย ขับช้าก็บอกว่าขวางทาง บรรทุกของน้อยก็โดนด่าบรรทุกของเยอะ มึงก็ด่ากูอีก พวกมึงอะรู้มะ ว่าเป็นแม่ยานาง10 ล้อลำบากแค่ไหน
น้อง อย่ารับได้ยินไหม ไอจิ้มน้ำจุ่มไอจิ้มน้ำจิ้มไอจิ้มน้ำจุ่มไอจิ้มน้ำจิ้ม
เวลาวิ่งรถ เขาก็มีจำกัดแต่ก็ต้องทำรอบ บางทีกลางวันเขาก็ไม่ให้วิ่งนะต้องวิ่งเฉพาะกลางคืนง่วงก็ห้ามนอนจะนอนก็ต้องปลอดภัยอีกแต่ที่จอดพักก็ไม่มี
ก็น่าสงสารแล้ว แต่ไม่น่าเท่ากู
อยู่กันครบๆแบบนี้ก็ดี กูเนี่ยจะได้ถามพวกมึงว่ากูต้องทำยังไงพวกมึงทุกคนถึงจะพอใจ
คือไม่ได้บอกเลยว่าทำไม่ได้
อ้าว
ถ้าจะจอดจริงๆเนี่ยจอดได้แต่กฎหมายบอกว่าต้องจอดได้ตรงไหลทางและให้ผู้ที่ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่งเนี่ยจัดให้มีเครื่องหมายหรือสัญญาณเพื่อเตือนให้ผู้ใช้รถคนอื่นๆทราบเป็นเครื่องหมายอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้ แต่ต้องมีจำนวนไม่น้อยกว่า2ชิ้นโดยด้านหน้าและด้านหลังของรถห่างจากตัวรถไม่น้อยกว่า50 เมตร
เดี๋ยว อันนี้คือคนขับสิบล้อต้องซื้อหมดเลย ไม่ใช่เรื่องพี่ป่าวะ
อ้าว
ก็ใช่ไหมล่ะมันสวัสดิการขั้นพื้นฐานเถ้าแก่ก็ต้องพอไว้ให้
อยู่ดีๆก็โวก
รอแป๊บเดี๋ยวกูมา
โอ๊ย เอ้ารถชนแล้วเนี่ยไอ้ต่อคนขับอ่ะ
มันวิ่งถึงเชียงรายแล้วมั้ง เออนี่มึงบอกกูมาก่อน มึงอะเปิดอู่ภาษาอะไรอุปกรณ์ก็ไม่มีให้
โอ้ยเสียเงินประหยัดประหยัดหน่อยเศรษฐกิจไม่ดี
โหเถ้าแก่นี่พูดจาได้เถ้าแก่จริงๆเลยมึงเถ้าแก่มากใช่ไหมมาเดี๋ยวกูแบบเถ้าแก่ฟังนะ ถ้ารถชนคนตายมึงก็ต้องจ่ายค่าเยียวยาค่าทำขวัญค่างานศพ
คนขับรถโดนจับมึงก็ต้องไปประกันตัวอีกถ้าคนขับเขาหนี มึงก็ต้องไปหาจ้างใหม่อีกของก็ส่งไม่ทันเสียเครดิตอีก
รถโดนยึดเสียค่าปรับอีกเยอะแยะ
ความปลอดภัยอ่ะไม่เท่ากับเรื่องประหยัด แต่ความปลอดภัยอ่ะคือการลงทุนที่มีแต่ได้ ได้ช่วยชีวิตคนอื่น ได้ช่วยชีวิตคนขับ แล้วมันจะกลับมาช่วยเถ้าแก่ในเวลาที่จำเป็นนะ
เคเคเค พวกเอ็งพูดก็มีเหตุผลว่ะ
ไม่ต้องมาดราม่า ไม่ใช่ละครคุณธรรม ไปโรงพักกันทั้งหมดนี่แหละ
ถ้าง่วงโปรดจอดพักบนไหล่ทางโดยเปิดไฟฉุกเฉิน และมีสัญญาณเตือนทั้งด้านหน้าและด้านหลังรถไม่น้อยกว่า 50 เมตร
เกือบลืมแล้ว มอเตอร์ไซค์กู
แด่เถ้าแก่ทุกท่าน อันว่าอุบัติเหตุบนท้องถนน เราทุกคนควรใส่ใจใช่ไหม ความประหยัดไม่เท่ากับความปลอดภัย โปรด provide เพื่อ safety ทุกที่เถิด
มึงลืมกูอีกแล้ว ไอ้ชิบหาย
เป็นยังไงกันคะพี่ๆทุกคนหลังจากที่ได้ชมคลิปนี้แล้ว บอกเลยว่าดูไปมันดูเหมือนเราดูละครนะคะ แต่คือมันคือโฆษณาอะไรกันแน่ๆนะคะ หรือว่าโฆษณาต้องบอกให้เข้าเถ้าแก่ระมัดระวังเฮ้ยไม่ใช่สิจะพูดยังไงดีบอกเลยว่าโฆษณาที่สองนี้ไม่ค่อยเข้าใจเลยนะคะ แต่มันก็ดูแล้วมันก็ตลกดีตรงที่ว่าศึกแม่ย่านางนะคะ แม่ย่านางก็คือมีทุกรถทุกคันเลย ไม่ว่าจะจักรยานยนต์รถนะคะ มอไซค์มีแถมแม่ย่านางตำรวจอีกต่างหากนะคะ มันตลกตรงนี้แหละนะคะ มีแม่ย่านางทุกคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่นะคะน้องหอมตลกตรงนี้แหละนะคะ แถมได้มาศึก คือได้มาทะเลาะกัน เพราะว่ารถชน เพราะว่าอะไรเงี้ย ได้ดูคลิปนี้ก็คือครั้งแรกเหมือนกันนะคะ มันเป็นอะไรที่แปลกจริง ๆนะคะ บอกเลยว่าไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ และไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้ก็จะทำมาทำสร้างโฆษณาได้เป็นเรื่องเลยนะคะพี่ทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าความคิดของคนไทยนี่สุดยอดเลยจริง ๆนะคะ บอกเลยว่ายกย่องมากๆนะคะได้ที่จริงนะคะ ในคลิปนี้ก็ยังไงได้ความรู้หลายอย่างเลยนะคะ เกี่ยวกับการความปลอดภัยของทุกคนนะคะ คนที่จะจอดรถข้างทางก็ควรที่จะติดเครื่องหมายที่จะแสดงให้คนอื่นที่เขาจะมาด้านหลัง ให้เขาได้เห็นว่ารถจอดอยู่ข้างหน้าอะไรประมาณนี้แหละนะคะน้องหอมก็อธิบายไม่ค่อยถูก เพราะว่าดูแล้วยังงงๆอยู่เลยนะคะ แต่ว่าดูแล้วมันสนุกดี มันดูเหมือนเราได้ดูละครอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะคะ โอเคนะคะ ในคลิปนี้น้องหอมก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากมายเลยนะคะพี่ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ในใต้คลิปได้เลยนะคะ บอกเลยคลิปที่2นี้น้องหอมงงมาก ถ้าพี่ไหนที่เข้าใจก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากพี่ทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพี่ทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ